สวัสดีครับพบกับช่องของ KGS RANCH พลศรีฟาร์ม รวมพ่อพันธุ์บราห์มันที่มีน้ำหนักแรกคลอดสูง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สาเหตุการคลอดยากในโค มักจะมีสาเหตุใหญ่ๆอยู่ 2 ประการ คือ 1. สาเหตุที่เกิดจากแม่โคผิดปกติ 2. สาเหตุเนื่องมาจากลูกโคผิดปกติ สาเหตุแรกที่เกิดจากแม่โคผิดปกติ ปากมดลูกเปิดไม่เต็มที่มดลูกพลิกบิดตัว ช่องคลอดหรือช่องเชิงกรานเล็ก แม่โคเจ็บป่วยเมื่อตอนใกล้คลอด แม่โคไม่มีแรงเบ่ง หรือมดลูกไม่สามารถบีบตัวได้ และมดลูกปลิ้นทะลักออกมา สาเหตุที่ 2 เนื่องมาจากลูกโคผิดปกติ เช่น ขนาดของลูกโคใหญ่กว่าปกติ ลูกโคมีลักษณะบวมน้ำ ลูกโคมีรูปร่างที่ผิดปกติ และท่าทางของลูกโคในมดลูกผิดปกติ Birth weight หรือค่าน้ำหนักแรกเกิดของลูกโค หากมีค่าเป็นบวกมากเท่าไหร่ นั่นหมายถึงลูกของพ่อวัวตัวนี้จะมีน้ำหนักแรกเกิดสูงมากขึ้นเท่านั้น และในทางกลับกัน หากมีค่าเป็นลบมากเกินไป ก็อาจทำให้ลูกโคมีขนาดเล็ก และส่งผลต่อการเจริญเติบโต พ่อพันธุ์บราห์มันแดงในไทยที่มีค่าน้ำหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 1 อเมริกา HK 779 เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัดก้ามปูฟาร์ม จังหวัดร้อยเอ็ด พันธุกรรมของอเมริกา HK 779 มีดังนี้ พ่อคือ TGF Mr. Smoking Gun 109/7 แม่คือ HK Miss America 984 ตาคือ 5M Mr. Rojo Mill HK Mr. America 779 เขามีค่า BW หรือค่าน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ 7.4 ส่วนค่า ACC มีค่า 0.37 พ่อพันธุ์ที่มีค่าน้ำหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 2 HK 668 หรือเจ้าล็อกโคพ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัดวิไลฟาร์ม จังหวัดมหาสารคาม พันธุกรรมของ HK 668 หรือเจ้าล็อกโคมีดังนี้ พ่อคือ HK อเมริกา 280 แม่คือมิสอเมริกา 930 ตาคือ HK Visa 731 HK 668 หรือเจ้าล็อกโคเขามีค่า BW หรือค่าน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ 5.6 ส่วนค่า ACC มีค่า 0.38 พ่อพันธุ์ที่มีค่าน้ำหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 3 HK เล928 หรือเจ้าจัมโบ้ เป็นพ่อพันธุ์ในสังกัด SG Breeding จังหวัดนครราชสีมา พันธุกรรมของ HK เล928 หรือเจ้าจัมโบ้มีดังนี้ พ่อคือ HK X-ray 825/1 แม่คือ Miss KC Ruby 808/4 ส่วนตาคือ BB Stingray 10/0 HK เล928 หรือเจ้าจัมโบ้เขามีค่า BW หรือค่าน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ 5.4 ส่วน ACC มีค่า 0.39
Oh no!
พ่อพันธุ์ที่มีค่าหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 4 เจ้าแบดบอย 107 เขาเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา พันธุกรรมมีดังนี้ พ่อคือ TGF Mr. Smoking Gun 109/7 แม่คือ Miss Garuta Visa 996 ส่วนตาคือ HK Visa Brazil 275 แบดบอย 107 เขามีค่า BW หรือค่าหนักแรกเกิดอยู่ที่ 5.1 ส่วน ACC มีค่า 0.32 พ่อพันธุ์ที่มีค่าน้ำหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 5 TK GIGENTO 199 เขาเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา พันธุกรรมของ TK GIGENTO 199 มีดังนี้ พ่อคือ VL Rojo Tinto 3/180 แม่คือ VL Lina 17/5 ส่วนตาคือ VL Rojo Designer 4/128 TK TINTO GIGENTO 199 เขามีค่า BW หรือค่าหนักแรกเกิดอยู่ที่ 4.8 ส่วนค่า ACC มีค่า 0.30 พ่อพันธุ์ที่มีค่าหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 6 DB Southern Style 1/729 หรือเจ้ากัปตันอเมริกา เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจาก DB Detailing Red Brahman ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัดโชควาสนาฟาร์ม จังหวัดนครพนม พันธุกรรมของกัปตันอเมริกามีดังนี้ พ่อคือ DB INVICTUS 1/294 แม่คือ DB Southern Style 657/9 ส่วนตาคือ 3X HK Oro Rojo 800 เจ้ากัปตันอเมริกา 1/729 เขามีค่า BW หรือค่าหนักแรกเกิดอยู่ที่ 4.6 ส่วนค่า ACC มีค่า 0.33 พ่อพันธุ์ที่มีค่าหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 7 Mr. JS 02/8 หรือเจ้าโนเบิล เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัด TJ9 ฟาร์ม จังหวัดสุรินทร์ สายพันธุกรรมของ JS 02/8 หรือเจ้าโนเบิลมีดังนี้ พ่อคือ Mr. V8 458/7 แม่คือ JS Miss Fire I 116 ส่วนตาคือ winchester magnum 999/3 Mr. JS 02/8 หรือเจ้าโนเบิลเขามีค่า BW หรือค่าหนักแรกเกิดอยู่ที่ 4.4 ส่วน ACC มีค่า 0.21 พ่อพันธุ์ที่มีค่าหนักแรกเกิดสูงตัวที่ 8 Mr. L Rojo 521 หรือเจ้ามังคุด เป็นพ่อพันธุ์ในสังกัด SG Breeding จังหวัดนครราชสีมา พันธุกรรมของ Mr. L Rojo 521 หรือเจ้ามังคุดมีดังนี้ พ่อคือ TGF Mr. Smoking Gun 109/7 แม่คือ Lady L Lipka Rojo 195 ส่วนตาคือ Mr. SG Jack 111/1 Mr. L Rojo 521 หรือเจ้ามังคุดเขามีค่า BW หรือค่าหนักแรกเกิดอยู่ที่ 4.2 ส่วน ACC มีค่า 0.24 อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ